นี่ไงเปิดช่อง
ก็กดเปิดแค่นั้นแหละ
ตอนนี้เข้า เพชรบุรีแล้วนะครับ อีกประมาณ21กิโลน่าจะถึง แล้วเขาคนเดิมก็
จะหลับแล้ว
เล่นแต่โทรศัพท์ เราไป
เขาขั้นเวลาไม่ให้หลับ
คันตลอด
ไม่นั้นฉันหลับนะ
โอเค
ไม่เล่นก็ได้
ไปรอเจอที่ใกล้ถึงจุดหมายเลย
เนี่ยกี่ร้อยเนี่ยตัวเล็กแค่ไหนเปล่า อะไร450
กี่ร้อย กี่ร้อยนะ
450ป่ะ
พัดลมตัวเล็กนะ
เออ
600
450
อะไรล่ะ ต้องหาพัดลมกันซะแล้ว
ร้อนอ่ะ มันไม่ใช่หน้า
ที่นั่นเขามีให้เช่า
มันไม่ใช่หน้ากลางเต็นท์ไง
ที่นั่นเขามีให้เช่าตัว50 บาทอ่านมาละ ไปดูว่ามีไหมไม่มีก็ออกมาซื้อใกล้ๆแค่นี้
ใกล้ตายอ่ะ
เนี่ยนิดเดียวก็ถึงแล้ว
ซื้อจักรยานด้วยได้ปะ
เนี่ย ซื้อจักรยานมาทำอะไร
เอาไปปั่นในป่าไง
มันไม่อยู่ที่ป่า ไปดูพื้นที่ก่อน ยังไม่ทันเห็นพื้นที่เลย ไปนิดหนึ่งจะถึงแล้ว โดน Google หลอกอีกแล้วครับผม <laughs> เวลาตีอยู่ตรงนี้
แล้วเราจะไปไหนเนี่ยมันมีที่กลับรถด้วยเหรอ
มี ไปดูก่อน โดนเมลาตีหลอกครับ อย่าไปเชื่อมันมากครับ Google Map นะฮะ ฟ้าหลงแล้ว เดี๋ยว search หาดิ
ไม่ได้เรื่อง เขาแสดงเขาว่า Google เธอ Google ฉันมันจะไม่เหมือนกัน
เธอ search ไอ้นี่ดิเพจเขาอะ
เนี่ยเธอมันให้เธอออกมาจากตรงเนี้ย เนี่ยหลังอยู่หลังที่ว่าการอำเภอเหรอ
ใครที่จะไปลานกางเต็นท์เมลาตีนะครับ ให้พิมพ์ว่า ลานกางเต็นท์เมลาตี ถ้าเกิดไปพิมพ์เมลาตีเฉยๆมันจะขึ้นมาที่แถวแถวตลาดฮะ ต้องเปลี่ยนที่ใหม่ เดี๋ยวเรา ไป ตามแบบใหม่กัน ไม่รู้จะตรงอีกไหม ประมาณ 24 กิโล ไปครับ ไอ้เล่ม
เอา
ไปกองดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะทำไงต้องผม โอ๊ต
ไอ้เหี้ย
ว่าไง
GPS มึง ไปคนละที่กันเนี่ย
ให้มึงจับไอ้เนี่ย โอ๊ตโอ๊ต ให้จับไล่ เออเดี๋ยวโอ๊ต
ฮะ
โอ๊ต
ว่า
search สวนไผ่เพชร
สวนไผ่เพชร
เออเออมันจะอยู่ใกล้ๆกัน
เธอเนี่ยกูแม่งมาตรงข้ามมันเนี่ยมันให้กูลงป่าข้ามน้ำไป
ตรงข้ามแม่น้ำเหรอ มึงลอง search ใหม่สวนไผ่เพชร
ทุกคนต้องเปลี่ยนใหม่อีกแล้ว ต้อง search ว่าสวนไผ่เพชรนะครับถ้าเกิดจะไป อะไรนะ เมลาตี
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทพม 4019อีก 3 กิโลเมตร
จะเกิดสวน search ว่า ลานกลางเต็นท์ มันจะมาโผล่อีกฝั่งหนึ่ง ทำให้เราไปต่อไม่ได้ เดี๋ยวเราเดินทางไป ต่อเพื่อให้ไปถึงสักที600 เมตร อีก600 เมตรแล้วอีก1 นาที
จะลุ้นนะว่าจะใช่ไหม
1 นาที เรามาลุ้นกัน
มันสวนไผ่เพชรแล้วมันต้องเข้าไปอีกตรงนั้นไม่มีทางอะ
วิ่งตรงต่อไป
มันต้องมีป้ายแหละ
อ้าว เรามาลุ้นกันว่าจะใช่หรือไม่ใช่วิ่งตรงต่อไป
นี่ไงลานกลางเต็นท์เลยอะเนี่ยเมลาตี
400 เมตรสวนไผ่เพชรรีสอร์ท การกางเต็นท์ริมน้ำเม
เมลาตี
อีก 300 เมตร
ลาตี
จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เอาละครับเอาละครับท่านผู้ชม เรามาลุ้นด้วยกันว่าจะถึงหรือไม่ถึง
ถึงสิมันมีป้ายแล้ว
วับเข้าไป200 เมตร200 เมตร120อ้าวสวนเลี้ยวซ้าย
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
จ้ะทางซ้ายจ้ะสุดแล้วใช่ไหม เมลาตี อย่าลืมนะครับอย่า search คำว่าอื่น search ไปว่า สวนไผ่เพชรรีสอร์ท เมลาตีไม่มีขึ้นนะครับขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง มีป้ายแยกนะฮะ สวนไผ่เพชรไปทางซ้ายเมลาตีตรงไป ไม่ต้องไปเลี้ยวไปสวนไผ่เพชรนะครับ ไปเมลาตี
ใครหาที่เนี่ย ฝั่งตรงเลย
ใช่ไหม เชฟปาร์คเป็นคนหาที่
ต้องว่ายน้ำว่ายน้ำข้ามมา
ใช่ไหมจุดเดียวกับเมื่อกี้ที่เรามาไหม
อยู่คนละฝั่งอะ
นี่ครับถึงแล้ว
อ๋อ
เมลาตี โอ้ก็มีคนมากางเหมือนกันนะ อันนี้เจ้าหน้าที่ไปไหน
ไม่รู้เธอก็จอดรถกันนี่โหมัวจะถ่ายอยู่ได้
นี่เนี่ย
กางเต็นท์เหรอคะ
ครับพอดีจองไว้ครับชื่อปาร์คครับ
อ๋อ นี่ เดี๋ยวจะให้ช่วงนี้
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ กับซุ้มนั้น นะช่วงนั้นน่ะนะ โอเคไหม
ได้ครับ
น่ะ
ขอมีศาลาก็พอ
ใช่ เนี่ยก็จะช่วงนี้ว่ามีหญ้าก็เลยเดี๋ยวจะให้ช่วงนี้
อ๋อ บักกี้ search ลานกลางเต็นท์ไปโผล่อีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ใช่เมื่อกี้บอกเขาแต่ตอนโทรบอกเขาแล้วนะ
ใช่ไหม
เอาแล้วเพื่อนไม่ได้
เมื่อกี้เนี่ย
ผมไม่
บอกไง
อ๋อเหรอ
มันไม่บอกผมมาไง
ก็บอกว่าต้อง
เมื่อวานผมมากางแล้วผมยังหลงไปทั่ว
ทุกคนไปฝั่งโน้นแล้วอะ
ใช่
ใช่
ถ้าไม่กางเต็นท์นี่ไปแล้ว
เขาปักหมุดข้าง
ผมยังงงเลยเอ้า
ปักหมุดข้าง
เขาป่าไปเจอบ้านคนเขา
เออไปวกไปด้านโน้นเนาะ
ครับ
ใช่ใช่เขาปักริมน้ำไงมันก็เลยจะส่วนมากเราให้ปักมาที่สวนไผ่
มันต้องข้าม ผมก็เลยโทรไปหามันใหม่บอกให้มาที่นี่
นะ ได้ไหมเนี่ยตรงนี้ทำกับข้าว
ได้ครับ
นี่แหละก็ลงไปนี่แหละน้ำตื้นหมดแหละ
น้ำตื้นใช่ไหมครับ
น้ำตื้นมาก น้ำตื้นมากจริงๆถ้าน้ำขึ้นน่ะน้ำจะขึ้นมาครึ่งศาลานี้เลยนะแต่ตอนนี้น้ำน้อยน้ำไม่ขึ้นเลย
อ๋อ แต่น้ำแค่นี้ก็โอเคแล้วฮะ
นะมันชอบดีสำหรับคนเล่นน้ำ
ใช่ครับ
เนี่ยแล้วก็กางตามนี้ได้อยู่นะคะ เนี่ยแอบกางตรงนี้อันนี้เดี๋ยวเราออก
ได้ครับ
ส่วนรถก็เดี๋ยวไปหาแอบร่มๆแถวนั้นจอดก็ได้
ฝั่งนู้นก็จอดได้ใช่ไหมครับ
ได้หรือไม่เอามาแอบมุมนี้เลยก็ได้ก็ร่ม
นี่นะ
ใช่ไหมเพราะเราจะกางเต็นท์ สามเต็นท์ไม่ใช่เหรอคะ
ครับประมาณสาม
ใช่ก็ว่าประมาณสามเต็นท์ก็น่าจะเรียง
สี่เต็นท์สี่เต็นท์
น่าจะเรียงตรงนี้ได้อยู่นะ
ครับ
แล้วก็ทำกับข้าวตรงนี้ไฟก็นี่บนกระต๊อบนี่ก็เอาไว้นั่งเล่นได้เลย
ค่ะ
โอเคครับผม
ได้ก็มีเสื่อก็นั่งได้เลยปูเล่นได้เลยค่ะ
ไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อนอะไรล่ะเนี่ยไม่มีลมเลย
ไม่ร้อน อากาศดีจะตายเห็นไหม ร้อนตรงไหน
ตรงนี้แหละค่ะ ตรงนี้แหละค่ะตรงที่แหละค่ะ
เดี๋ยว ค่อยพาไปดูบรรยากาศ รอบๆว่าเป็นยังไง
ว่ายน้ำลงไปเลยดำน้ำลงไปด้วย
เดี๋ยวพาไปเล่นน้ำด้วย
ดูบรรยากาศใต้น้ำด้วยนะ
ได้จัดไป เดี๋ยวรอแก๊งสี่กุมารก่อน สี่กุมารยังมาไม่ถึง
กุมารบ้าอะไรตัวเบ้อ
เดี๋ยวรอดูกุมารว่าหน้าตากุมารเป็นยังไง
กุมารแต่ละตัว
ตัวเริ่มไหม เราขอพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปลุยกันต่อ เขามีของกินขายด้วยนะครับ ชิ้น เสบียงพร้อมวันนี้ ถ้าเกิดไม่ซื้อเข้ามาก็มีขายที่นี่หมด
ถ้าใครมาที่หลังก็
ของกิน
จะได้ท้ายๆถ้ามาก่อนจะได้ ท้ายติดน้ำ ส่วนมากมันตรงไหนเขาก็ไว้นี่
ครับ
ไม่ต้องด่ามันมันก็พากูหลงไปฝั่งนู้นนี่
ที่มึงแชร์
มึงเปลี่ยน navigator
ไม่ใช่
ปกติเนลิมไม่เคยทำให้กูผิดหวัง ไอ้เหี้ยวันนี้เนลิมรวนๆไงก็ไม่รู้อะ
เป็นไงแล้วมึงไม่มาสวนไผ่ล่ะ
บรรยากาศชิลอะ
บอกให้กูแชร์ location เป็นไง
ชิลอะ
บอกกูแค่ว่าส่วนไผ่
เออ
กูไปวนซีเจอีก
มึงจะเถียงมึงผิด
แต่มึงก็มาถูกแล้วดีกว่ากู
มึงบอกกูแค่ว่าส่วนไผ่
ฝั่งนู้นหลงว่า
ใช่ฝั่งนู้นหลงหนักเลย
กูไปอ้อมมาเกือบ10 โล
เดี๋ยวถ้ากูไปเรื่อยๆหน่อยกูจะไปเจอมันตรงนู้นเลยกูก็บอกเอ้ยกูอยู่นี่อย่างเงี้ย
คือกูเลย ตรงที่มันไปซีเจมาแล้วปุ๊บอันนี้บอกเอ้ยมึงไปเลยให้กูวนกลับมาหามึงมันมีอะไร
กู มีกุ้งแช่น้ำปลาให้มึง
เออกูไปวนซื้อกุ้งแช่น้ำมัน
เว้ย
ไม่สัตว์
โอ้นี่เรา
หลอกลวง
กูนึกว่าเหมาลานไปแล้ว
เขาบอกว่า
เฮ้ยเขาแบ่งเป็น
รถพวก
ของเรามันเขา
โซนเว้ย
มันไม่มีเปย์อะ
บอกว่า เดี๋ยวพี่กันข้างหน้าไว้ให้น้องเลย
นะครับ
เป็นอะไรวะ
แก๊งสี่กุมารเนี่ย
นี่ไงไฟเฟย
ไม่ได้เดี๋ยวคืนนี้กูถอดฮะ
กุมาร
เฮ้ยเชี่ยมีปลาเนี่ย
เล่นน้ำได้โบ๊ะ
ไหน ไหนปากวะ
นี่ไง
โอ้สายมันเล็ก
อากาศดีนะ
แต่ว่า
ร้อน
นี่มึงไปเดินป่าไหนกันเนี่ย ไอ้ตัดแต่งตัวไปเดินป่าไหม
เอา
กูพร้อมเล่นน้ำอ่ะ
เราต้องมาเดินป่ากูพร้อมเล่นน้ำ
ความวุ่นวายเริ่มมาแล้ว
เขียงเหรอ
เขียงมีดเอาออกมาเลยอ้วน
ตั้งไหนข้าววะ
เช้าอยู่ไหน
โอ้นี่มึงซื้อใหม่เลยนี่มา
กูไม่ได้เอานี่มาเลยเอ้ากูถอยไม่มาก็
ยอดอ่ะ
เฮ้ย
บอกแล้ว
มันล้างเนี่ยชุดไหมมันเนี่ย
ยังไม่ล้างเลย
ไม่เป็นไรโอ๊ต
อันนี้เชฟอะไรเชฟปาร์ค
ถ้าจิตใจสะอาดเราก็จะสะอาด
คู่แข่งเชฟป้อมเหรอ
ใช่ ลูกศิษย์เชฟป้อม
โอ้ยเหี้ยไม่แกะซองเลยตัด
เอ้าไอ้สัตว์ซื้อมาใหม่ๆเลย ไม่ได้ใช้ด้วย ไม่เคยอะไรเลยกลางดูเฉยๆ
แม่งเอ้ย
เยียดเค
บอกแล้ววงการเฮียเนี่ยมีเท่าไหร่ก็หมดอ่ะ
ของจริงของจริงตัด
ไม่น่าเข้า ไม่น่าเข้า
ธรรมดาที่ไหนเอาลูกคุณหนูมากางเต็นท์อะ
จริงวะ
ไอ้บางมีมีดเรา
มี
ไอ้เหี้ยโต๊ะนี้ไม่แข็งแรงเลยเว้ยตัวเนี้ย
กูบอกแล้วเครื่องครัวหมื่นกว่ามันจะให้มากินชาบูมึงบ้าเปล่า
เออเห็นไหมกูรู้เลยว่า
ใครจะกินชาบูวะ
ไอ้ลิมบอกว่าเครื่องครัวหมื่นกว่ากูเลยต้องเปลี่ยนแผน
จริงวะเครื่องมือมันกว่าจริง
เก็บบินไว้
ยอมมาละ เฮ้ยเดี๋ยวมันมาเก็บกับพวกมึงนี่แหละ
บินมันบินมันไอ้เหี้ย
โต๊ะเขาก็มีไม่ใช้ไอ้สัส
บินมันกูขยันทิ้งก่อนโอ๊ต
ไหน
ของมันไง
เดี๋ยวแม่งมาหาร
ก็มันเต็มโต๊ะอยู่เลย
เอาลุย
จับเวลา
นี่
โอ้ยเส้นใหม่
นี่ของใหม่
ไต้หวันไต้หวัน
ใส่หวานไม่เหมาะกับหน้าตามเลย
เฮียตะกังไม่เป็นในสัตว์
หนูกู
เอา กินคัตเตอร์ก่อน ผมยาว
ใส่หวานใส่มุมเลย
ต้องมาบกมา
อยู่ไหน
นึกมาตรงนี้ฮะ ขยับกันดีกว่า
ใครกลัว
หัวใครเอาไง
เกือบไป
โอ้ยฝีมือการซอย เจ็บปาก
ไม่ธรรมดานะซอยขนาดนี้
คู่แข่ง คู่แข่งเจ็บป้อมเอามาทำไม ให้กูเปิดเพลง โอ้กูยังทายไม่เสร็จเลยหมูนี้
เฮ้ยมึงต้องรีบ
คนเยอะเหมือนกัน
โอ้ต้องใช้ผงต้มยำด้วย
เอ้า
เฮ้ยฝีมือไม่มีนี่ว่ะ
จะได้ไม่ต้องปรุงเยอะ
นี่มันเชฟไม่มีฝีมือนี่ว่ะ
ปลาหมึกทำไปทำมาน้อยว่ะ แต่ก็พอแหละมั้งพอแล้วเนาะ
ก็ขายน้ำแข็งไม่ขายปลาหมึก
หนักๆนั่งกันเรียบร้อยแตก ไอโอ๊ตในรถมีกระดาษปากกาปะ
มีแต่บัก
อะไรอ่ะ เดี๋ยวหกนะฉีดกันหมดอะไอ้เหี้ยไม่แดก
เอาดี
ได้แล้วแต่ น่าจะใส่ไอ้นี่หน่อย
อะไร
ซีอิ๊วขาว
เอาผงกะหรี่ต้องเผ็ดดิ อ้าวไอ้เหี้ยผงกะหรี่ต้องเผ็ดดิ
เฮ้ยนี่มึงลงมาทำอะไรเยี่ยวอ่ะ เยี่ยวอ่ะ โหทุเรศชิบหายเยี่ยวอีกแล้วตาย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 
เริ่มมีกระติกลงมาแล้วเว้ย
สดใสพุ่ง บรรยากาศยามเย็นครับผม
พี่จับได้แม่นเจ้าเองปล่อยมือพี่หรือเป็นเพราะพี่จับไป
อันนี้มานั่งตรงเกาะกลางน้ำนะฮะ เจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่า น้ำจะขึ้นประมาณมืดๆนะฮะ ก็สามารถนั่งได้ช่วงเวลาเย็นๆ ชมบรรยากาศครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพมุมบนกันบ้างนะฮะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง
เฮ้ยบ้าเหรออ้วกเอิกอะไรไร้สาระ
ไม่บอกอ่ะ
ไม่อ้วก
กินข้าวไอ้สัตว์
โอ้ยบ้าไป อีอ้วนเยี่ยวมาเนี่ย มึงมาเยี่ยวเยี่ยวอะไรเนี่ยกู
เยี่ยวอ่ะ
อย่าเยี่ยวนะ
ครับ
ไอ้น้ำแข็งก่อน
สุดยอด เวลิกูดจริงๆ เล่นน้ำไปด้วยโอ้โหฟิน
เนาะ อากาศกำลังดี แต่แดดลม
นี่แหละคือความสุข
โอ้ยไม่ใช่จริง
นั่งดูพระอาทิตย์ตกเล่นน้ำ สุดๆนี่ช่างกล้องอันดับหนึ่งของเมืองกาญนะครับ โอ้ ฟินจัด
เดี๋ยวฉันจะซับผมให้เธอเองนะจ๊ะ เธอลอยไปเลย
จะแข่งเฟียงหินนะครับ
เดี๋ยวซ้อมก่อน
มึงไม่ต้องซ้อม
โอ้โหไอ้เหี้ยทีเดียวจมเลย
มาโดนหนึ่งเปิด โอ้ยสัตว์เลือกอะไรด้วย อันนี้เขาเรียก
ได้หลายที่
มีเทคนิคในการเลือกยังไงครับผม
แบนๆครับผม
แบนๆนะครับแล้วคุณล่ะครับมีเทคนิคในการเลือกหินยังไง
กลมๆครับผม
กลมๆนะฮะ
ใช่ของผมกลมๆเท่านั้น
กลมๆ แล้วคุณนะครับไอ้เหี้ยบาตีนนะครับอันนี้
นี่ครับ
มีเทคนิคในการเลือกหินยังไงครับ
อันนี้คือเทคนิคของผมครับ นี่ครับ
เนี่ยแบน
ต้องแหลมๆบาด
แบนๆนะครับใครแพ้โดนหนึ่งปื้ดนะครับผม
โอ้ไอ้สัตว์เดียวเพื่อถึงฝั่งเลยไอ้แก้ว
มา ใครแพ้โดนหนึ่งปื้ดนะครับ
มันได้สาระประโยชน์ยังไงคะเนี่ย
ไอ้นนท์เขา
เฮ้ยมันเป็นความภูมิใจของกลุ่มครับผม
แล้วเดี๋ยวให้ไปลิ้นพันกัน
เฮ้ยลิ้นไม่พันมันเป็นความภูมิใจครับผม
โอเค แล้วเธอเลือกหินยังไง
แบนๆยาวๆ
เจอด้วยเหรอ
แน่นอน สูตรใครสูตรมัน
ผู้แข่งขันพร้อมหรือยังคะ
พร้อมครับผมพร้อมมาก
พร้อมพร้อมไหมพร้อมไหมได้หรือยัง
ไปทางไหนอะ
มา
ไปทางนู้นไปทางนู้น
วันนี้กูมีอันนี้
เอาดิเอามาเริ่มเลย
คนแรกคนแรก
ไปเดี๋ยวรอพีทไทย
หนึ่ง
หนึ่งทีเดียวจบ ทีเดียวจบ
ได้หนึ่งที
มันชึบหนึ่ง
เฮ้ยชึบเดียวหนึ่ง
ทีเดียวไอ้ติว
กูไม่
กูเอง
ไป
ดูนะครับผม
อ้าวสาม
สามครับผมยังไงก็ไม่โดนแล้ว
คิดว่าชนะไหมคะสาม
แน่นอนครับผม ไอติวสองไป
สองเคี้ยอะไร
เดี๋ยวดู
3 4 5 6 7 8 9
โอ้ยสัตว์เยอะไปเปล่า โอ้ยเหี้ย
นับเป็น10ไป
เยอะไป
สามว่าไงอ่ะ
เยอะไปตัดแชมป์ไปเลย
ต้องมา
ไม่เล่นแล้วอ่ะ
แก้วเปล่า
อีอ้วนมึงมา
แก้ตัวไม่ได้
แพ้มึงใส่บิกินี่ลงเลย
อ้าวเอายัง
ถุงพวกไม่พอ
มึงเอาไหนมึงเอาไหนกูให้เลือกกูเลือกแบนมา
อันไหนดีอะแนะนำ
เออนั้นดีแล้วแบนแล้ว
ไอโอ๊ตทีเดียว
จมผมคนน่าเกลียดอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมึงต้องมาแกล้งโอ๊ต
เดี๋ยวมึงแข่งกับไอโอ๊ตไอลิมอีก
ให้มึงบอก
อันนี้นี่
ปลานอนเชียง
โอ้ยเธอ
อะไรวะ
เอามาครับ
มีปลายูนแน่เลย
สุดแรงอะส้มให้มันเล่นน้ำสุดแรง
ไอลิมมึงแข่งใหม่ไอโอ๊ตไอส้มไอมึง
อ่ะกูให้เลือกเอาป่ะลิมกูเลือกมาแล้ว
กูได้ละ
มึงปลายังไงไอ้ส้ม
ฝั่งนี้ฮะ
เชียง
แรงสุดแรงเลย
โอ้โห ไปครับโดน
บอมเดียวบอมเดียว
หมดแก้วเลยอ้วนมึงหมดแก้วเลย
จังหวะนี้โดนแน่นอนเอาลิฟไปครับ
มือใหม่อะไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวอะ
เอ้ยลิฟรอดแล้วลิฟรอดแล้ว
เยอะสี่
เหรอ
ไอโอ๊ตไป
เรียบร้อย
หมดแก้ว
หนูน้อย
หมดแก้วหนูน้อยหมดแดงหมดแก้วครับ
ต้อนรับค่ะหมดแก้วค่ะ
เหี้ยเพิ่งเข้าวงการ
โอ้โห หมดแก้วเลยหนูน้อยหมดแดง
มึงจะเป็นคน
ปื๊ดเดียวปื๊ดเดียว
เปิดเดียว
ทำโทษทำโทษของคนแพ้
กล้องด้วยหมดแก้ว
หมดจากกินแล้ว
หมดแก้ว
ยังไม่ได้กินเลย
หมดแก้ว
แล้ว
ใหญ่ๆจัดไป
โดนหัวกูไม่โดน
ซ้อมซ้อมซ้อม
ขิงว่ะ
ต้องหัวกู
แชมป์ยังคงหาหิน เฮ้ยเย้เย้
เธอเลิกข่าวได้แล้ว
ขอ5 ทีเว้ย
บรรยากาศยามค่ำคืนเนี่ย ตัว
แล้วมึงเอามาแรงเข้าไปข้างใน
เฮียฟอเรสต์ตัวนี้แม่งปล่อยแสงสวยว่ะ
เจอกุญแจยัง รู้ยังใครเอาไป
เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ
เอาไปวะ เอากุญแจกูไป
บรรยากาศยามเช้าครับ ระดับน้ำก็ขึ้นเกิน เกาะที่เราเล่นน้ำกันเมื่อวานไปเรียบร้อย เพื่อ ไม่ทราบว่าคุณทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรครับ
เหี้ยนึกว่าแม่งตื้นไอ้สัตว์ลึกเหมือนเดิม
ไม่ทราบว่าคุณทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรครับ ทูไป
จะได้มีคอนเทนต์
ไอ้เหี้ยจอมมิดด้วยจ้ะ เกี่ยวหู เกี่ยวหูหรือไม่ เกี่ยวหูหรือไม่ ตั้งหูตั้งหูดิตั้งหู
mermaid ปะเนี่ยอะไร
เอ้ยเป็นอะไรอะน้ำชาเลยน้ำชา น้ำชาน่ารักเชียว เอาไป ได้เวลาแยกย้ายครับผมเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ ไปที่ไหนไม่รู้ดูเอาเอง
บักมาวะเนี่ย
ไม่เมาโอ้โหกินเหล้าอย่าให้เหล้ากินเรา
คนเมาหน้าตาเป็นไง
ขึ้นยังหงลงยังหมาอย่าทำตัว
แบบไอติวมาวะ
โอ้โหกระจอก ใช้เม็ดทานตะวันเป็นหนูแฮมสเตอร์เลย
กินข้าวว่า
เดี๋ยวมึงเตรียมไว้เดี๋ยวกูผัดข้าวผัดไข่กับมันกุ้งให้กิน
ไข่หมดแล้วกูทอดหมดละ
ไร้สาระ นี่กู acting นะเนี่ย กู acting ไอโอ๊ตกูเรียนกับครูเงาะมา
หุ่นเธอมันช่างสะบึมสะบึมตอนเห็นครั้งแรกฉันนั้นสะบึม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  เหมือนกับพี่แทนบอย แทนชงกาแฟเพื่อนว่าเอาเท เธอเดินเข้ามา และบอกว่า เอ้ย โอ้ย
The fuck.